คนนี่เด้อเบิ่งเกษตรตัวอย่างแน่นี่ นี่เบิ่งตัวอย่างนี่ตัดอีกแล้วข้าวโพดมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 4วันที่ 4เนาะ พฤศจิกายนเนาะนี่เดี๋ยวสิว่าบ่บอกวันที่นำสิลองเบิ่งนี่ให้เบิ่งพี่น้องนี่ ค่าปุ๋ยบ่ต้องไปคิดงานดอกมื้อนี้ก็ได้แล้วค่าปุ๋ยนั่นน่ะคันแต่ว่าขออย่างเดียวว่าอย่าคำว่าขี้ขลาดอย่าให้มีคือผม มันสิได้กินดอกพี่น้องให้เบิ่งเอานี่กำลังตัดนี่ วันนี้ก็แน่มึงสวนพุ่นนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลูกยางอยู่3แป้งครับ มีแต่ของกินอยู่ตลอดบักเถาบักท่านนี่ยังพี่น้องกันสนใจก็เขามาหาผมบักท่านก็อยู่ไกลๆนี่ละในสวน บักแตงกิ้งแตงไข่แตงโมแตงฝรั่งก็มีครับ มันแก้วมันเขาเอิ้นมันเทศบ่มันแก้วนี่ให้สนใจก็ติดต่อมาผมช่วยเหลือได้นะ บอกตรงๆผมได้เกษตรดีเด่น คนนี้แหละ เห็นว่าแต่งตัวมั่วซ้อบ่ตกไปย่าน พวกแต่งตัวที่รู้ๆนี่มันจกทงขาดนะครับให้คิดเอาเองมานี่คันอยากได้ความรู้ก็มาหาผมผมสิได้ซอยคอกงัวผมก็เต็มคอกอยู่ไก่กับบ่อึดของอยู่ของกินให้สนใจแล้วก็ติดต่อมาอยากซอยเหลือพี่น้องบ่หยังดอกแนะนำแต่ทางดีๆอย่าสิไปแนะนำแต่ทางบ่ดีคนใดก็ได้ สิ่งใดดีเฮ็ดสิ่งใดบ่ดีอย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำจังผมสังเกตเบิ่งวัยรุ่นอยู่ในบ้านนี่ก็บ่ดีหลายหากบ่ต้องไปว่าเขาดอกเขาสอบแบบใดก็ได้แบบนั้น เขาว่าพี่น้องพ่อแม่เขารวยแล้วเขาเฮ็ดแบบนั้นก็บ่ว่าเขาดอก มักไผมักมันผมมักงานดีกว่าได้เงินได้หาดีกว่าเสียสิบให้คิดเอาเองซอยเหลือได้สนใจการเกษตรทุกอย่างเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ผมงัวก็เต็มคอกเอ้าถ่ายคอกขายงัวให้เพิ่นเมืองนำเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เชื่อนั่นพุ่นมีแต่คอกงัวครับ นั่นแหละ ที่นี่มาเบิ่งนี่ เต็มคอกอยู่นี่หักคือกัวเกลือ นี่
ไม่เว้าบ่เป็นมันก็บ่ได้
งัวนี่ถือกัวเกลือได้นี่ครับเนี่ยมึงนี่เบิ่งเอานี่มึงมีลูกอีกเพื่อนพีดอยู่นี่ ถือแง่งอยู่ดอกคันพี่น้องสนใจกล้วยอ้อยซอยปี้มีเมิดทุกอย่าง บ่ต้องขี้ข้าน ให้แนะนำความดีไว้สู่คนผมเรื่องความดีผมได้หลายอยู่ดอกครับผมช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือพี่น้องบ่ต้องไปตีเขาคันคนไหนสนใจก็ให้เขามาคันขี้ข้านบ่ต้องเข้ามาหาผมเด้อบอกตรงๆมันบ่ผ่านมันสิเสียเงินเฮ็ดเล่นมันเสียเงินนะจังของผมบ่เสียเงินมีแต่ได้ อันปุ๋ยนี่มื้อละกระสอบนี่ผมไปหาได้ทันทีบ่ต้องไปคิดมากมายนั่นผู้เมืองเพิ่นแพ็คพุ่นคันว่าบ่เชื่อ มาถ่ายเบิ่งบนแพ็คข้าวโพด
อย่ามาถ่ายคนเลยบ่ได้มักเขากล้องเขาไผได้
นี่ ย่างมาทางนี้ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ผลกำลังแพ็คเดี๋ยวสิไปตัดอีก
เนี่ยมาถ่ายเอากูได้จุ๋ม
สิไปตัดอีกไง เขามาหาโลดคันว่าบ่เชื่อนั่นกำลังแพ็คไปแจกพี่น้อง คัน <laughs> แจกแล้วเนาะ สงสารเขาผู้เขาบ่ฮู้เฮ็ด
มาเด้อแวว
โอเคเต้เกียวขอ